ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงนะครับตอนนี้ผู้นำชุมชนนะครับ
บ่มีถิ่นพำนักเพิ่งพา หาที่อยู่ร่วมกัน
เดินนำชาวบ้านนะครับ
มีผู้นำห้าท่าน
พร้อมด้วยองค์พระพุทธรูปนะครับ
กล้าหาญศรีศักดิ์ใหญ่ คือขุนพิลึกลือเดช
ข้างบนอีกสองท่านนะครับเรามีห้าท่านนะครับ
ขุนวิเศษสังหาร ขุนชำนาญการภักดี ขุนศรีไพศาลนำหน้า เกื้อหนุนแรงศรัทธา คือขุนท้าวนำพาชน นำมาเจอต้นบักขามใหญ่ สร้างแปลงเฮือนให้ หุ่งเฮืองคู่บ้าน น้ำนั่นคือเนินขาม รวมศรัทธาสูงล้ำ พระพุทธมาลีมีอยู่คู่บ้าน ทุกสถานมีธรรม
นะครับอันนี้คือจุดกำเนิดของพระพุท
สร้างสรรค์หัตถกรรมผ้าทอพื้นบ้าน
ธมาลีนะครับศรีเนินขาม
สืบสานต่อเอกลักษณ์
แต่เดิมเราเรียกเป็นพระพุทธรูปเฉยๆนะครับ
ประจักษ์แต่เนินเนา
แต่เป็นที่สักการะนะครับ
เนินขามบ้านเฮามีสุข สู่ยุคศรีวิไล พี่น้องเอ๋ย
มาเด้อพี่น้องชาวเนินขามเฮา
ครับหลังจากย้ายไปอยู่ อำเภอเนินขาม
เฮามาซอยกันนำหลวงพ่อพุทธมาลีไปประดิษฐานอยู่ในโบสถ์วัดบ้านเฮาดีกว่า
อ้าว มาจ้า มาจ้า มาซอยกัน
สาธุเด้อขอองค์หลวงพ่อพุทธมาลีซอยปกป้องคุ้มครองภัยให้หมู่บ้านเนินขามบ้านเฮาให้อยู่เย็นเป็นสุขในเด้อสาธุ
ขอให้ข่อยอยู่เย็นเป็นสุข มีเงินทองไหลมาเทมาเด้อ สาธุ
ครับหลังจากไปอยู่ที่อำเภอเนินขามนะครับ เกษตรกรรมนะครับ โดยเฉพาะการทำนานี่ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของอำเภอเนินขาม ทุกปีนะครับจะมีกิจกรรมนะครับ ในเรื่องของการเกี่ยวข้าวนะครับ เรามีประเพณีนะครับหว่านวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับ ที่ตำบลสุขเดือนห้านะครับ ก็เป็นทุกปีตอนนี้เรา หว่านไปแล้วนะครับ นี่เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเนินขามราชประชานุเคราะห์นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยกันในการจัดกิจกรรมและการแสดงนะครับ ร่วมกันทุกงานนะครับ ครับตามด้วยการแทอผ้านะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของเราชาวเนินขาม ซึ่งไม่เคยได้แสดงที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ เป็นระบำเคยฝ้ายนะครับ ก่อนที่เราจะทอผ้านะครับ ก็จะมีการ ปั่นฝ้ายนะครับ นี่เราคัดมานะครับเป็นนักแสดง วัยกำลัง ได้แสดงเลยนะครับ
อ่า ไว้ครบพอ
ไว้ครบพอนะครับ คัดมานะครับคัดมากว่าจะได้มาต้องใช้เวลานาน
คาดว่าปีหน้าจะพาไปทำบัตรประชาชนทุกคนเลย
ปีหน้าปีหน้า
เป็นสาวเต็มตัว
เต็มตัว ดูรอยยิ้มก็รู้นะครับ คนเนินขามจะเป็นคนใจดีนะครับ ยิ้มทีเดียวนี้ออกมาข้างหน้าเลยนะครับ ความอ่อนช้อยความงดงามนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มชุมชนลาเวียงนะครับ ผ้าทุกผืนนี่ราคาเป็นหมื่นตลอด อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับของชาวเดินขามนะครับก็คือ
มองมันเห็นมองน้องลูกทองมองมันไออยากจับสวนมันเขาใส่สวนบอนถ้าอ่อนซ้อนนอลารัศมีโดดเด่นแม่นเป็นแฟนไผน้องหรือเป็นสู้ผู้ใด
งานสงกรานต์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะครับ อันดับหนึ่งของจังหวัดนะครับมีขบวนแห่สนุกสนานนะครับ เรียนเชิญด้วยเรียนเชิญไปเที่ยวไปชมนะครับ หลังจากเราได้พระพุทธรูปมาอยู่นะครับ แล้วก็มาอยู่ที่บ้านเดินขามก็สร้างความสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานทอผ้างานเกษตรนะครับ
แล้วว่าในวันนี้มีแฟนหรือบ่หรือว่ามีผัวซ้อนนอนบ้านบ่มาผัวของหาอยู่บ้านสวนลอนเมียบ่นอนออกเลาะสวนน้ำเจ้าคนงามคนโกแม่นมีแฟนแล้วไปไอ้คิดอยากได้คำตอบแจ้งไขแม่นสิได้หดน้ำงามงอนคันผัวซ้อนนอนเคียงเฮียงบ้าน
หรือว่าประเพณีสงกรานต์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเราชาวเนินขาม
ไอ้นี่ยานเขาเผาจุจีคันแม่นมีให้เบามอมเจ้าให้ไข่
และแล้ว สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากมี
เฮ้ยไอเสือทั้งหลาย
โจรนะครับโจรมาลักพาหรือลักนำเอาองค์พระพุทธรูป
วันนี้กูได้ข่าวว่าชาวบ้าน ขึ้นมาไว้ในโบสถ์เลย
ออกไปจากบ้านเนินขามนะครับ
ว่าเฮามาเบิ่งเอาดีกว่า ไป ไปกันเร็วเขาเดี๋ยวชาวบ้านไปแห่กันมาพอดีเร็ว
ซึ่งทำให้เกิดโกลาหลนะครับ ชาวบ้านแตกตื่นร่วมกันค้นหา
พี่น้องเอ้ย ซุ่มโจรลักพระพุทธมาดีเข้าไปแล้ว
ๆอ้าวอ้าวอ้าวเป็นเรื่องไงล่ะพี่น้องชาวนั้นขามเฮาเพราะฉะนั้นเฮาต้องมาซอยกันตามหาหลวงพ่อพุทธมลีให้พ่อ
ตอนนี้โจรได้มุ่งนะครับ จะนำ
แล้วก็นำเพิ่นมากลับมาประดิษฐานคู่บ้านคู่เมืองของเฮาคือเก่าไปพี่น้องเฝ้าไปเดี๋ยวบ่ทัน
องค์พระพุทธรูปนะครับ ไปไว้ในชุมโจร แต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
สาธุเด้ อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ด้วยความสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระพุทธรูปนะครับ
และกับบารมีขององค์หลวงพ่อพุทธมลีอันศักดิ์สิทธิ์
ได้ส่ง
จงซอยดลบันดาล
กลิ่นนะครับ เพื่อจะให้
ให้ข้าน้อยและกับชาวบ้าน
ชาวบ้านเนินขามได้ตามเจอ
ตามหาหลวงพ่อเจอในเด้อสา
อันนี้เป็นระบำดอกไม้นะครับ
ธุ
จากหนูๆน้องๆจากโรงเรียนบ้านวังกอไหและก็
กลิ่นหอมคือดอกไม้
อนุบาลเนินขามนะครับที่มาร่วมทำการแสดงด้วยนะครับ
ต้องเป็นพระพุทธมาดีของเฮาแน่เลยพี่น้อง ไปเอาไปเบิ่งกันเถอะ
ในขณะที่ชาวบ้านก็เริ่มค้นหาตามกลิ่นนะครับ ครับสำหรับนักแสดงนะครับอันนี้เป็นต้นกล้าชาวเวียงของเรานะครับที่สานต่อนะครับสานต่อไม่ว่าจะเป็นพิธีทอผ้านะครับแล้วก็การนำเศษผ้ามาเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับซึ่งเรากำลังหล่อหลอมถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ตอนนี้ชาวบ้านก็กำลังค้นหาอยู่ว่ากลิ่น กลิ่นที่ ได้กลิ่นหอมนั้นมาจากที่ใดนะครับ กำลังมองหาอยู่เอ๊ะพระถูกลักไปแล้วทำยังไงนะครับบ้านเนินขามเราไม่มี พระพุทธรูปไว้สำหรับบูชา มองหาตลอด ตามกลิ่นนะครับ ตามกลิ่นดูว่าเอ๊ะกลิ่นอยู่ไหนเนื่องจากว่าโจรไม่สามารถจะพาไปได้
เฮ้ องค์พระหลวงพ่อพุทธมณีศรีขันขามของเฮาแล้ว องค์พระเพิ่นได้กลับมาเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเฮาคือเก่าแล้ว
เออ เราดีใจมาถึงแล้วนะครับ
ต่อไปนี้ พี่น้องชาวเมืองขามเฮาก็สิมีแต่ความสุขความร่มเย็น
และนี่ก็เป็นที่มาของชื่อนะครับที่ ร่วมตั้งชื่อกันไว้ว่า พระพุทธมลีศรีเนินขามมาจากกลิ่นหอมที่ตามได้นั่นเองนะครับเราก็สร้างความสุขตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน และเสียงเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับ เอกลักษณ์ของเราชาวเนินขามนะครับเป็นบายศรีสู่ฝันนะครับ ครับตอนนี้ก็เข้าสู่เฉลิมฉลองนะครับหลังจากได้องค์พระกลับคืนนะครับสร้างความสุขให้กับเราชาวเนินขามตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันนะครับก็จะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่เคยแวะไปเนินขามไปกราบไหว้นะครับ พระพุทธมณีศรีเนินขามซึ่งท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ครับการแสดงของอำเภอเนินขามนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ พระพุทธมณีศรีเนินขาม ด้วยแรงศรัทธานะครับด้วยแรงศรัทธาวันนี้เราจึงนำประวัตินะครับก็เชิญไปเที่ยวกันได้นะครับที่วัดเนินขามนะครับ สงบร่มรื่นร่มเย็นนะครับได้กลิ่นไอของลาเวียง